สวัสดีครับพบกับผมช่องสตีนะครับ วันนี้จะพามา ดู wave x 125นะครับ ลูก59นะครับ ช่างกล้าครับช่างกล้าคนเดิม
คุย
<laughs> มาดูครับมีอะไรบ้างครับ
กลัวแพ้เลยว่ะแพ้แล้ว
นี่ครับเบิกไม้ครับเสื้อฟ้าครับ
พากันลีลาอะไร
นี่ครับมี
มึงอะ
ว้าวครับ
พูดจาไว้ระวังปาก
ว้าวยังนี่
ก็ด่า
วาล์ว30 26
30 26นะครับ
แพ้คุย
นี่ครับ ลูก59ครับ ไหนคาบูเทปอ่ะ
นี่ไม่ล่ะ
ครับโม่จนกี่ห่าง
นี่ครับ
เกือบพลาดครับ
อันนี้จะไล่ E85 นะครับช่างก้าวจะไล่ E85 ครับ ดูครับคาราบาวต้องเข้าแล้วครับกับ M100 นะครับสปอนเซอร์หลักนะฮะต้องเข้าแล้ว
ทางของดาบกีข้าจะแต่ง
นี่ครับ
มาแห้ง
อันนี้คาบูก็จะโมทางเข้าเลยครับ
ดาบแดง
นี่ครับ
ดาบแดงมาถ้วย
แล้วก็ ตรงนี้นะครับ
มึงต้องเอาเที่ยวรถนะ
ตอนนี้
นมหนูก็จะวางไปอันนี้ใส่ไป160กับ
มึงจะเที่ยวรถวะ
นมหนูอากาศ50นะครับ
อันนี้ทำความสะอาดอยู่นะครับ
เนี่ยนอน
เดี๋ยวให้ช่างทำความสะอาดครับเดี๋ยวมาดูตอนประกอบชุดบนนะครับ
จะเอาดินน้ำมันใส่หัวสูบไปก่อน
อย่างนี้แล้วสบายแล้วบ่ให้ยังดอกวันนี้
อ่ะ นี่ครับ
ครับ ก่อนติดเครื่องครับแล้วก็เอาดินน้ำมันไว้อย่างนี้ครับเทสก่อนครับ
ว่าชนหรือเบียด
ว่าหลบวาล์วพ้นไหม แต่ผมก็ว่าผมเนี่ยเช็คเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเอาให้ชัวร์ครับ
เอาใส่แหวนเลยนะ
เดี๋ยวถอดมาถอดไฟฟ้าไหมแล้วก็เกะน้ำมันอันนี้ออกมา เอามาบนไหนมีปัญหาอย่างเงี้ย
ง่ายมันโดนมัน เงียบว่ะ
สโลน้ำมันครับ
ประเก็น2แผ่นนะ
ปาดหัวลูกมาสูงหน่อยครับ ใส่ลงกันปกติใส่แผ่นเดียวนะครับ
เหมือนหนึ่ง
แต่อันนี้ไม่ปกติ
ผมเห็นนะคุณมาถามผม ทำครับ
ยัดครับ
กองนี้เลนมันใหญ่หมดว่ะมันต้องถอยๆ
นอนจอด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 บำรุง ใส่แล้วเราก็หมุนดูก่อนนะ ว่ามีอะไรติดขัดตรงไหนไหม
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพี่เต้นเก็บแน่คืนนี้ เจ้าคุยเด็กเลยเจ้า คุยเด็กไหน คุยเด็กไหนทุกวันนี้
ไหน นี่ ดูครับนูนแค่ไหนมาดู เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
นะครับหัวลูกสูบขึ้นประมาณนี้ครับ นะครับเกือบสุดครับประมาณ 0.4 0.5 นะครับแต่ยังไม่ได้ขัน ถ้าขันไปมันก็จะขึ้นมันจะเหลือประมาณ 0.3 พอดีครับ แต่ยังไงก็เผื่อไว้ครับ แล้วก็ใส่ประเก็นฝา อันนี้คือเราจะลองก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทากาวทาอะไร ไอติม แต่ว่า รถซิ่งมันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับใช้ได้อยู่ หนักปลายนิดๆครับบูทอย่าลืมนะครับใส่บูทให้ตรงครับ มันตำแหน่งมันจะได้ตรงครับ
ประกอบให้เหมือนเดิมมากที่สุด เหมือนรถเดิมๆ
ทำรถแต่งให้เหมือนรถเดิมๆมากที่สุดครับ มันถึงจะทนครับแล้วก็ แรงก่อนจะแรงได้ก็ต้องทนก่อนครับ ต้องทนให้เราไล่ก่อนครับ
มึงอย่าง
ฝาประมาณนี้
ต่อ
แล้วเราก็จะใส่
ไปแจ้งกล้วยมา
น็อต 2ตัวก่อนนะครับ
บอเดี๋ยวพี่จะนี่หรอพี่เต้น
ใส่น็อต2ตัวก่อน ลองก่อน
พี่สายหาเจ้า
วาล์วนี้เราตั้ง คร่าวๆไว้ก่อนนะครับให้มันชิดๆไว้ก่อน
ยังเดี๋ยว
แล้วก็ ขันนะครับ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
เปลี่ยนโซ่
มันบ่พิมพ์เว้ย
เออเฮ็ดทาไหมถ้าทาเฮ็ดทาจังสิไหม จังสิบ่แม่นจากเพลงนี่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวนี่เอานี่มึงนี่ก็ได้ เออเดี๋ยวนะ
แคม
อันนาพร้อม
บ่ต้องได้นะ
รูปตัวห้าได้เอาให้คนแล้ว
งอน
ย่ายังโอ้ยเอาเร็ว
งอน บ่มันไป
เอาถ่ายมือเลยเอา
ไปเจ้า
ถ่ายมือถ่ายมือ เอาอ่ะจอนี่ดีจออ่ะจอ
เจ้า โอ้
เร็ว เอาอ่ะจอไหม
แล้วก็ตั้งมาให้ตรงครับนี่ครับดูมาตัวทีถ้าไม่ใส่ฝาครอบนะครับมันจะมีขีดตรงนี้ครับ
เร็วอ่ะ
เป็นอย่างนี้
เห็นไหมเห็นขีดไหม มีขีดตรงนี้แล้วก็มาให้มาตรงติ่งตรงนี้ครับ จะมีติ่งอยู่
เขาคิดเขา
ครับตั้งมาก่อนครับ ก็ใส่น็อตแคมครับ ขันแค่ใส่อันนี้เฉยๆนะครับ
มันดูว่าอย่างไร
หมุนดูว่ามันชนไหมครับที่เราใส่ดินน้ำมันไปเมื่อกี้ ว่าเราหลบวาล์วพ้นไหม ดู mark นะครับ
เออเราบอลรู้ยังวะ
บอกโหมันยังจอดอยู่อะไรเงี้ยมาทับ
หาเก้าเชือกหาบ่
จากแล้ว
เดี๋ยวโดนมาจื้อ
เลยถอดไปตอนนี้ เช็ค mark เช็คอะไรให้ตรงครับแล้วก็ตั้งวาล์ว
อืม ขอโทรศัพท์
ตั้งวาล์วนี้ก็พอประมาณกันครับเอาชิดๆไว้ก่อนครับแล้วก็หมุนดูครับ ให้แคมมันหมุนหนึ่งรอบนะครับแต่ว่า
หยอดแสงว่ะ
ข้อเบี่ยงมันจะหมุนสองรอบครับ หมุนให้แคมมันหมุนหนึ่งรอบนะครับ ให้มันอยู่ mark T เหมือนเดิมครับแล้วก็ ถอดเลยครับ ถอดออกมาดูครับ
นี่ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาถอดดูครับว่า
ว่ามันเป็นยังไงครับว่าหลบวาล์วจะพ้นไหมครับ
ครับ เดี๋ยวมารอดูตอนถอดเลยครับ
นี่ครับมาดูครับนี่ครับดูรอยดินน้ำมันที่เราใส่ไว้นะครับอย่ารู้ว่าเหลืออีกเยอะไหมครับว่ามีโอกาสชนไหมก็กดดูครับถ้ากดลงมันจะมีรอยแบบนี้แสดงว่าพ้นนะครับ
ว่าทาย
มึงอยากกล่องมุกเว้ยมึงวะโอ้ฮาดิไหม
ขอบบนก็พ้นนะครับขอบบน
ลิขสิทธิ์
ขอบล่างก็พ้นครับ
กูฮาอยู่ในหัววะ
แล้วก็นี่ครับกดอย่างนี้พ้นครับ
ทายเขาเลย
นี่นะครับ
อย่างนี้ถือว่าพ้นนะครับใช้ได้ครับ อันนี้เราก็จะล้างเอาดินน้ำมันออกแล้วล้างก็จะประกอบนะครับ
ครับเดี๋ยวให้ช่างล้างก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูตอนประกอบเลยนะครับ
ครับกาวครับนี่กาวที่ผมใช้เป็นกาวสีเทาๆนะครับ ประมาณนี้ อันนี้หลอดเล็กครับหลอดใหญ่มันซื้อตอนนั้นมันหมดของมันหมดครับ ไม่ได้หลอดเล็กมา ไม่มีตังค์ซื้อกาวฟ้าใช้ครับ กาวฟ้าเพลงครับ
แต่ใช้ดี
อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันครับ
เออเดี๋ยวสายดีอยู่
ไม่ต้องทาร้ายบ่
ทาก็พอประมาณครับบางๆครับ ทาเยอะมากมันจะไปอุดรูน้ำมันขึ้นไปเลี้ยงก้านวาล์วไปเลี้ยงกระเดื่องวาล์วเลี้ยงแคมครับ ทำให้รถพังได้ครับ โอ้อย่าไปหักโหมมากครับกาวครับ พอประมาณครับ
อันนี้เอาคันแดงได้บอกไหม
อ่ะ
แรง ไปแรงเนาะ130เมื่อกี้36เองมีขับเอง
โอ้ยแข่งกับแคมโต
ผมก็ซื้อได้บ่
มันโตถูกแล้ว
หาสามกะโหลกก็ลายซื้อเลย
กูไล่มาเต้ก่อนกูมาเต้ก่อนแล้วก็รถกูแรงเลยเกียร์ซีไปมาสูก่อน
นะครับเช็ควาล์วนะครับเผื่อมีอะไรไปทำครับ แต่ว่าผมเช็คดีแล้วเลย
จะไล่ไปหากันเลยขนาด
แคมโต
อันนี้แบบว่า
สู่หาสามอะไรก็ไล่แคมโต
ลองเลยดิเก่งเลยขนาด
ไม่รั่วครับไม่มีเศษ
140 เวทีเนาะ
อะไรครับ
มาได้อยู่
เอาเลยครับ
ตัวเร็ว มา103รถใหญ่อ่ะแค่ดูมา103รถใหญ่
GPS มันแข่งซ้ำกันจ้ะ
บอรถใหญ่มันอ่อนกว่า GPS อยู่สิ
ก่อนบ่ เพราะว่าพี่ว่าลองวัดเบิ่ง120มันแรงได้110เท่าไหร่วะ
ประมาณ110เนี่ย
110 117นี่แหละ
ประมาณ 10 เนี่ย ครับแล้วก็ ปาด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 
ไปครับ
ครับ นี่ดูอย่าลืมเช็คบูทเช็คอะไรนะครับ
แล้ว
ก็แหวนครับ นะครับแหวนทองแดงก็ถ้าเราอยู่นี้ก็มันจะอยู่นี้ครับ อยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งหัวเทียนอยู่ด้านล่าง แหวนใส่ถูกครับ นี่ก็เยอะหน่อยครับใส่เยอะครับ แต่ก่อนมันปาดเสื้อเยอะเลยก็ต้องใส่แหวนเยอะ ตอนนี้เสื้อใหม่ ก็ใส่ตามเดิมนะครับ ปิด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 
เป็นหยังดอก TikTok
เป็น
หมอเพลงมันบ่ฮอดมันบ่เลย1 นาทีมันบ่เป็นหยังมันบ่ถือลิขสิทธิ์
นั่นเหรอ
กระสัน TikTok ก็ถึงหมดแล้วอะ
TikTok บอกเกี่ยว
เดี๋ยวกระสันอันใดที่เกิน1 นาทีมันใส่เพลงบ่ได้ ถ้าเพลงใด มันบ่เป็นหยัง ถ้าบ่ฮอด1 นาทีเห็นว่า TikTok มันบ่เฮ็ดมันบ่ให้ใส่เพลงเกิน1 นาทีไหม
เอาที่สิบ่ได้เงินอ่ะ
บ่เกี่ยวกระสัน TikTok มันสิถูกฟ้องลิขสิทธิ์ ดอก เห็นว่า
นะครับสูตรพันน็อกของผมก็เริ่มจากนี้ครับ ก็ สองข้างก่อนครับ
มาเร็วอ่ะ
ไล่ให้ตึงเท่าๆกันครับ
มากินเบียร์เลย
ค่อยๆก่อนครับ ก็เริ่ม อัดนะครับ
60ไหม
คันตะแยง
ยังเร็วอ่ะ
ขันไปเรื่อยครับขันทะแยงครับ
ยังเร็วอ่ะ
สูตรผมนะครับสูตรคนอื่นไม่รู้หรอก
ครับ ขันเป็นกากบาทนะครับ ทะแยงทะแยง
เออตัวนั้น มันเป็นตู้อย่างวะตะกะที่ว่าพวกช่างเฮงเขามักว่าใส่ไหม
ประเจปอน
เออ
มันสิขันน็อตซ้ำกัน
เจปอน
ความแน่นความยังมันซ้ำกัน
ซื้อมา
นะ
ติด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 เวลาขันติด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 
อ๋อมันสิบอกเล่นบ่
ไปบอกมันสิบ่หมุนไป ถ้ามันถือแห้ง
อ๋อ
ลันแครก
แกรกแกรกแกรกสิลัน เขาไปเฮ็ดรถใหญ่หกสูบพวกหยังที่มันเรียงกัน
พวกนี้ก็รายละเอียดไหม
รายละเอียดมัน
อืม
พวกนี้ก็เฮ็ดได้
เฮ็ดพวกเฮ็ดไปพวกนี้ก็เฮ็ดได้พวกนี้ก็เฮ็ดแต่ต้องใส่แหละ
คันมีก็ใส่น่ะ
เออ
มันบ่มีใส่น่ะ
<laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ประเจปอนหนึ่งด้าม
แต่กี่เพลงเด้ซื้อมือนี่ถืออยู่
หลักร้อยเอง
แต่กี่
อากาศเสียงสิเปลี่ยนบ่อากาศ
เป็นหมื่น
น้ำมันจาก E20 มาไหลเป็น E หาน้ำมันเสียงเปลี่ยนบ่เสียงทอ
เสียงบ่เกี่ยวดอกเสียงอยู่ที่แคม
อ๋อเสียงอยู่ที่เข้ม
ครับ กำลัด ก็เปลี่ยนน่ะเพราะว่าอีปัญหาใส่กำลัดหลาย
อืม
มันก็เสียงต้องใหญ่กว่าอยู่แล้ว
เอออากาศ เออวัดมันเริ่มวัดกำลังอัดไว้ไหมวะอย่าพูดว่ามันเท่าไหร่วะ
เรื่องที่เท่านะ
270ต้องมีวะ ตอนนั้นเท่าไหร่วะ อธิบายตัววัดจะหันไหม
ครับ ตั้งมาก็ขีดนี้เหมือนเดิมครับแล้วก็
เหมือนเดิมนะครับ
mark ตรงนี้ให้มันตรง
โอ้
แล้วก็ mark นี้ให้ตรง
ยึดแบตมาประมาณที่บ้านแต่เท่าไหร่วะ
ห้ามก้มลงครับ
9 โมง9 โมงกว่า
ถ้าเยื้องขึ้นนิดหนึ่งได้ครับ
แบต80 อ่ะยัง 30
ตรงได้แต่ห้ามก้มลงครับ
ทนบ่
จากรถปกติมันถึงจะ
ไม่เรียนเขาค่อยเรียนเนาะ
ที่ก็เรียนนะ
วิ่งดีนะครับ
กดเบิ่งเฟซเบิ่งหนังมันหล่นได้วะ
ถ้าใส่ฝาครอบดิ
ถ้าใส่ฝาครอบก็จะเห็นตัวที
ไหวไหม
ตัวทีตัวทีนี่
ดีเว้ย
ไหวไอโฟน
ตัวทีตรงนี้
โอ้กากที่หาย
อยู่แถวนี้ครับ
แตกแบตใช่ไหม
เนี่ยเบียน
ดูจากช่องมันจะมีขีดอยู่ครับ
แล้วให้เข้ารูนี้นะครับ
โสดเกินมันโสด
มีขีดตรงรูนี้นะครับ
โสดแบต ไอ้ขาแบตเทียมเลยวะ
แบทเฮีย
แบตเฮียแบตหก
ถ้านี่ย้อนแสงเลย
นี่ถอดเสื้อบ้างเสียงหน่อย ฉาก
ตันโต้แต่งครับแบบขั้นบันไดนะครับนี่ครับมันจะทนกว่าครับแข็งกว่า แล้วก็กดได้ลึกกว่าของแท้นะครับ
ไหนวิธีใส่รอบบนไหนข้างในมัน
นี่ครับ วิธีใส่ก็กดตรงนี้แล้วก็ลูดเข้าไปก่อนนะครับ
แล้วก็
แล้วเราใส่ลงปุ๊บแล้วก็ใส่สปริง แล้วก็ขันน็อตเลยครับ
เดี๋ยวมาดูวิธีใส่เลยครับ
เราดูครับอันนี้ผมไม่ใส่ปลั๊กเก็นนะครับเพราะว่าผมทากาวครับ ผมไม่อยากใส่ครับ ใส่ไปแล้วใส่นี่ครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ขันน็อตล็อกนี่ก่อน ขันน็อตล็อกนี่ก่อน ขันก็แค่ตึงๆมือนะครับไม่ต้องไปขันอะไรแรงมากครับเดี๋ยวมันจะหวานนะครับ ถ้าน็อตหลุดเราก็หาน็อตใหม่ใส่ได้ครับถ้าหวานเราก็ต้องถอดไปลงกลึงอยู่ครับ งานงอกครับ ขันแค่ตึงไม่หลุดไม่หวานครับ ก็นี่ครับตัวดันโซ่มันจะมีสปริงนี่ครับ ของแต่งครับดันครับมันจะดันลงไปเองมันนะครับ
ที่ประจองเมโทร
แล้วก็
ก็ขันเข้าไปนะครับ
แค่นี้ครับ
แค่นี้ครับ ครับต่อไปจะตั้งมาร์คตั้งวาล์วนะครับก็หมุนไปที่ตัวทีครับ จังหวะที่วาล์วปิดทั้งสองตัวนะครับแล้วก็ผมตั้งก็นี่ครับ
ดีนี่
ผมใช้เบอร์นี้ครับ
เนี่ยบ่เห็น
เอาลั่นเอาลั่น
0.10 มิลลิเมตรครับ
อ๋อ
ก็ใส่ ตั้งครับ
ลั่นมันเอาลั่นนะลั่นอีกนะ จ่ายครับบอ
เอาไปเสียง
ก็ จะเอาเลื่อนๆนิดนึงครับ อันนี้ใช้น็อตตั้งวาล์วยาวนะครับแคมมันเป็นแคมผอมครับ แคมเขาว่าเป็นแคมผอม ใช้น็อตเดิมไม่ได้ครับ
เราแถวเว้ย เราแถวอ่ะ
ก็
ไม่แห้งมั้ง
ใช้ 0.10 ทั้ง ID เสียเลยนะครับ เสียแล้วก็ ช่าง 0.10 ครับแต่จะเอาหลุมๆหน่อยครับ
เออ
เสร็จแล้วเราก็ไปแล้วเราก็หมุนเครื่องดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกติไหมครับ
ขัดข้องขัดข้อง
หมุนเครื่องดูสัก2 รอบ 3 รอบก่อนนะครับ ว่ามีเสียงอะไรผิดปกติไหมถ้าไม่มีก็ ปิดฝาข้อเบาเลยนะครับ
นะครับจะปิดฝาข้อวาล์วแล้วก็ใส่คาบูครับเดี๋ยวมารอดูตอนติดเครื่องเลยนะครับ
เราจะมาวัดน้ำหนักดูนะครับ
ยิบวะ รุ่น100เลยนะ
เอาครับผม เอาสตาร์ทเลย
โอ้ยกับ
เอาไป
ไอ้
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
พอ มาเนี่ยนะมาเนี่ย
นะ
240นะครับ
ขายบอกขายดิ
ครับ
ดูอัตราส่วนในนี้ก็16 ต่อ 1แต่ไม่รู้ว่าจะแก๊กไม่แก๊กครับ
หลายเลย
เยอะครับ
ตะแกกดิ
บอกเราได้แค่แต่วัด
บอก
เซตอัตราส่วนในนี่13.8 ต่อ 1แล้วนี่ฟ้าสูใส่หนึ่ง
ครับ E85 ก็ประมาณนี้แหละครับ
ได้อยู่
ต้องลองต้องลอง
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวรอดูตอนติดเครื่องนะครับ ติดเครื่องครั้งแรกครับ โอ้โห3 ทีติด อย่าวอกนะฮะอย่าวอกนะฮะ
อะไรE85ครับ
ครับ
ไม่เลยครับ
ไม่รู้
แล้วเขาไม่ใช่ครับไม่ครับ
ครับ
ค่าเกียร์บ่
อ๋อ ลื่นไง
ลื่นแห้ง
เอ๊ะที่เครื่องสั้นกันลง
นะครับ
ไอ้ที่เครื่องกระลองมือ
โอ้โห
อะไรE85ครับ
โอ้ผมครับ
อะไรที่ครับลมครับ
เดี๋ยวจะด้านนี้ก่อนนะครับ ดับแล้ว
ไป
เดี๋ยวต้องลั่นดินไว้ก่อนนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ฟิตเครื่องครับ
สะดุ้งหา
อันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนี่ครับประมาณนี้แหละครับ
เดี๋ยวจะลงตอนไปเทสให้ดูนะครับ
เดี๋ยวไปไล่เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ
ดักมันห่าง2 เมตร